มิวกี้ลูก แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่าปิดไฟเล่นโทรศัพท์ มันเสียสายตา เดี๋ยวแม่เปิดไฟให้นะ ก็เปิดไฟแล้วมันแสบตานี่แม่ ถ้าแสบตาก็ไปนอนสิลูก เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ อย่าให้แม่เห็นอีกนะว่าปิดไฟเล่นโทรศัพท์อ่ะ ไม่อย่างนั้นแม่จะไม่จ่ายค่าโทรศัพท์ให้ แม่เนี่ยไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย เปิดไฟเล่นโทรศัพท์มันจะไปฟินอะไร ปิดไฟดีกว่า เฮ้ย เป็นไรเหรอแม่ถอนหายใจสะดังเชียว ก็ลูกของเรานะสิพ่อ ชอบปิดไฟเล่นโทรศัพท์ ไม่ได้นะแม่ต้องเตือนลูกนะ ฉันเตือนแล้วแต่ลูกไม่ฟัง พอลับหลังฉันลูกก็ปิดไฟเล่นโทรศัพท์ใหม่ทำไมลูกของเราพูดยากพูดเย็นอย่างนี้เนี่ย รู้สึกปวดตาจังเลยอ่ะ นอนดีกว่า ตื่นแล้วเหรอจ๊ะลูก แม่ค่ะทำไมหนูมองหน้าแม่ไม่ชัดเลยอ่ะ มันพร่ามัวไปหมดเลยเพราะหนูนั่นแหละลูกชอบปิดไฟเล่นโทรศัพท์ไปะเดี๋ยวแม่พาไปหาคุณหมอ การปิดไฟเล่นโทรศัพท์เนี่ยอันตรายมากกว่าที่เราคิดนะคะ เพราะจะทำให้ตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นได้อย่างรวดเร็ว มีโอกาสเป็นโรคต้อหิน เส้นประสาทตาถูกทำลาย จนทำให้การมองเห็นพร่ามัวมากขึ้น และอาจมีอาการตาบอดได้ ถ้าอย่างนั้นหนูต้องทำยังไงเหรอคะคุณหมอ หนูไม่อยากตาบอดนะ ทางที่ดีควรเปิดไฟในห้องให้มีแสงสว่างเพียงพอ แต่ถ้าจำเป็นต้องปิดไฟใช้โทรศัพท์จริงๆ ต้องลดความสว่างของหน้าจอโทรศัพท์ให้น้อยที่สุด ไม่ก็ใส่แว่นกรองแสงหรือติดฟิล์มกรองแสงสีฟ้า เพราะจะช่วยถนอมสายตาขณะเล่นโทรศัพท์ได้มากขึ้น เป็นยังไงล่ะทีนี้แม่เตือนเราไม่ฟัง ต่อไปหนูจะไม่เปิดไฟเล่นโทรศัพท์อีกแล้วค่ะแม่